ไม่มีอะไรกินเหรอ จะกินกระปู กินกระปูนี่แหละ กินแรงเนาะทุกคน
สิลองทอดเบิ่ง
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแรงๆพี่น้องผู้เจ๊อำมาลาลงแนวทางหวยไทยเลยเฮ้ย
เห็น ลงแล้วบ่
อืม
เอ้า
นั่งจุดถูกก่อนละจ้า ของเจ้าน่ะบ่เห็นเดี๋ยวไปเบิ่งของห้องไม่เสี่ยวอำมาลาพุ่น
โอ้ยเห็นอยู่เจ็ดศูนย์สี่เอ้ยเจ็ดศูนย์สี่ว่ะเจ็ดสี่ศูนย์
อืม จ้าเตรียม
เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์หันเดตรงทะเบียนรถข่อยเลยเจ็ดสามศูนย์น่ะ
เตรียมแก้ผ้าแล่นอ้อมบ้านแล้วจ้า
เออบ่ได้บ่ได้แก้แก้แก้แต่ข้างบนนะเว้ยเขาบ่ได้บาข้างล่าง
เออเจ้าสิถือข้างบน อาจจะก็แก้น้ำมันมันจี้นะแม่นั่นนั่นเออ
สาธุแม่เนาะบ้าพาวานขนาดนั้นยังสิบ่ให้อยู่
โอ้โห
เออนะอืม
<laughs> กระถึนกับดวงตัวเองเลยเนาะ ทำไมมันมัวจัง
เจ็บกล้องเนาะตาง่ายกับกี่ทีโป้
มันมันสะท้อนมันเลยนั่น นางจะมาทอดอีปู กินกับตำแตง ทุกคนอาหารแรงมานี่ จ้า อยู่เฮือนจะสั้นว่าเหมาะแม่แม่จะสิหาอยู่หากินอีหยัง ไปตลาดกะเขาเก็บบ่ละจ้ายายนี่กับเบิดมื้อนี่คือเบิดเร็วแท้เบิดมาแต่เว้นเลยจ้ามื้อนี้
อืมเหมือนเหมือนนี่รู้สึกว่า
เออแม่ค้ากับเขาเฮ็ดกับข้าวบ่หลายบ่บุฮู้ใด
เขา
บ่ยายนี่กับข้าวบ่หลายบ่จังว่าหมดไวอืมแต่ว่าบ่แม่นอืมน้ำมันมันเอ้ยน้ำมันมันน่ะเจ้าก็เคลียร์ใส่อ่องมันแล้วก็มาจีหนึ่งมันอยู่นี่สุกหรือยังอ้าย
โอ้จะรวยพรุ่งนี้ยังไงก็จะรวยข่อยรู้สึกว่าข่อยสิถือหวยแล้วงวดนี้
จ้ารู้สึกอยู่คู่งวดนั่นแหละจ้าอืมครับผมบ่รู้สึกนั่นถึกอยู่คู่งวดนะมาละ <laughs> บอกให้เบิ่งงวดนี่อันนี้นางจะหมานไหม
เขาใช้แต่โตมากหั้นแหละงวดนี้เขาสิทุ่มใส่แต่โตมาก
มันตัวใหญ่มันคือบ่อยากมีน้ำมัน
อืม
ปูนาคาเก
อืมถอดเบิดอีกมันบ่
เออ
ได้ยินไผได้ยิน
เอาเอามาทอดก่อน ตดเหรอ
บ่
อื
เสียงกระปูดัง
ม จ้ะ
พี่น้องข้อยสิทอด อันนี้คือข้อยใส่รสดีแล้วได้พี่น้องรสดีกับชูรสจะทอดกระเทียมพี่น้อง ส่วนอันนี้ในน้ำมันมันพี่น้องข่อยสิย่าง ส่วนอันนี้ข่อยสิย่างสองอ กินกับตำแตงพี่น้อง
โอ้ ขึ้นโลกขึ้นห้างจ้ะ อันนี้คือเล้านางนะคะ คือกอไผ่นี่ค่ะ ทำสีไข่สนั่นได้เนี่ย
ไข่ก็ต้องผักอยู่ในอยู่ในถาด
สองแม่มันฝากอยู่ในทาน แม่ดำกับแม่มน อันนี้อ่องปูจ้า น้ำมันปูจ้า สิทอดน้ำกันเหรอ
มันหน่อย
สิได้บอก
สีนั้นเอาสีย่างเอา
ที่เอา จะทอดปูค่ะ
จะทอดกระเทียมก่อน
ทอดปูนา ขาเก มีนิทานนมนานคาเร ปูนาคาเกตัวใหญ่สมัยหาอะไร เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี ไม่ได้หมักหรอ หรือว่าโรยเอา
ไม่ใช่เลยเด็กมา มาตรวจดีครับ ทอดกรอบๆเห็นอยู่ในร้านอาหารน่ะขายดีๆแบบพวกปูนิ่มพวกนี้เนาะ
โยปูนิ่มบุยน้องพี่น้องปูลอกคาบ
น้อยเดียวหนึ่งนะบกกี่ตู้เองเท่าไหร่ว่าร้อย
ปูลอกคาบจ้ามันก็หายาก
อ่าร้อย ร้อยเท่าไหร่ว่าร้อยห้าสิบหรือร้อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าแซ่บเด้
อยากกินปูผัดผงกะหรี่นะแซ่บขอน้ำมากกิน หมักหมูกะหรี่กะหรี่กะเระปับ หิวข้าวเลยได้เดี๋ยวนี้นะ มันนี้รู้สึกว่าหิวข้าว
นี่จ้ะพี่น้องน่ากินบ่ น่ากินบ่ครับน่ากินบ่ ทอดกระเทียมพี่น้องหอมหอมมึงเนี่ย ก็สิทอดกรอบๆเหลืองๆจักหน่อยพี่น้อง เราก็จะทอดไข่ดาวด้วยพี่น้องเอ้ย เอาไข่ดาวคนละฟองด้วย ก่อนหน้านี้ได้หลายหลายกับปูช่วงที่ลงโต่งอะพี่น้อง ไปช่วงที่ยามโต่งนะผัดว่า บ่ได้ทอดกินพี่น้องเอ้ย มาอยากตอนมันเบิด หอมอีหลีพี่น้องโคตรหอมเลยมันมันนำเด้พี่น้อง พี่น้องเนี่ย น่ากินบ่ สุกแล้วพี่น้อง อืม หอมหอมกรอบกรอบ อืมสีซีม อืม โคตรแซ่บเด้อพี่น้อง ตำแตงก่อน อันนี้ก็คือกระดองมันมึงนะพี่น้องปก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  แล้วก็เอาข้ามเข่าตู้ไอ้โลดพี่น้องมันนี้เอาข้าวเหนียวตู้ไอ้เพิ่นโลดนี่อืม
อ๋ออ๋อ มีไข่เดือนไข่ดาวไข่อีเกิ้งอีกอยู่
เป็นไข่ดาว
พอแล้วให้มันเป็นยางกรอบ
โอ้
เป็นยัง
มันคือว่าเป็นอย่างสีไข่นะ
ฮะ
มันไม่ได้เป็นไข่ดาว มันเหมือนมันแบบสุกมันสุกโลด
พอแล้วพอแล้วนี่ โอ้มันเป็นไข่ดาวไข่ดาวอยู่จ้าแต่เป็นไข่
มันเป็นน้ำไข่
เป็นไข่ดาวมฤตยู
มันเป็นน้ำน้ำ มันเป็นน้ำน้ำมัน
ไข่นอกโลก ไข่ดาวอังคาร เมนูวันนี้พ่อครัวลีโอเสนอเมนูตำแตงทอดปู แบบใช่ไหมจ้าโอ้ยมันไม่ได้ใส่ผักขะแยงนะ ตำตำ หีข้าจะเลยหีข้าจะเลย ยังบ่สุกเหรอ ยังไม่สุกอีกนึ่งมัน นะตำแตงตำแตง ตำแตงอร่อยอร่อย ใครจะมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเลยเดี๋ยว หิวแห้งๆ เอาละน่ากินจัง หิวข้าวหิวข้าวมามาทุกคนกินข้าวน้ำกันจ้า ทอดอีปูกินกับตำแตงแล้วก็มีย่างด้วย จานกัน
มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
มาพี่น้องเดี๋ยว ข้าวแรงแล้วก็นอน ข่าวยังไงนะก็ได้ ก่อนกินเอาก็ได้ ไม่สิกินอยู่กิน เดี๋ยวนี้เรากินก่อน มามามาหิวอะไรได้หิวข้าว อยากกินก็กิน ผักเป็นผ้านอนฟันเอาเลย
บ่อยคือ
จุดถูกแล้วมันบ่เห็น
เห็นล่างๆเบิ่งเอาผู้ใดใจซื่อๆแหละ
เขาไปเบิ่งเขาไม่เชื่อกันมาแล้ว
แต่ว่าข่อยมักอยู่ เจ็ดสามศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์มันเห็นอยู่ มันเห็นล่างๆมันเห็นหมดชัดเพราะว่าถูกมันก็เฮิงแหละ ถูกมันก็เอื้อยบัวดอกเพิ่นให้มาเพิ่นเอาในหิน หินพระเพิ่นพี่น้องในหิน ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นหินเพอเพิ่นนะ เหลือเสียบมันก็จนเข่าคือสนิมเบิดเนาะ
อืมหิวข้าว ทำไมนะ ไม่ดาว
กินแล้วก็ไปฝันเอาหวยดู มื้อนี้กิน ของแบบนี้ไปก่อนมื้ออื่นเฮาก็รวยแล้วเฮาจะกินของดีๆกว่านี้
กินกระปูทอดกระปูไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่เราลงนา
เนี่ย
นี่นี่เราลงนา
หอม กินแล้วเรียนนี่หรือกับ กับ
เขาไปส่องของ
หมูไข่ปลา
แล้วก็เขาไปจองเรา
ตำของบุวิพักบอกพี่น้องเอ้ย กินแบบด้วยนี่แหละบายดี ข้าวแรง
เด้อนี่กินบ่ นี่ข้าวหวานวุ่น หยุดหายนะเธอทนเอา เข้ามา
เรื่องมาลูกใหม่
นี่คือลูกไม่
วันที่สามมา ว่า พยากรณ์อากาศ ลูกเจ้าก็ดอนว่า
เขาเขาปล่อยมันละ
<laughs> ลงเลย
ลูกกินเขา เออขึ้นมา นัวทำใจ อืม มันก็คนเมื่อ ฮ้อน
อืม
อยากสัมผัสอากาศหนาวเลย
เย็นไหม เย็นไปได้เลย จับเอาไปเก็บเอา จับไปข้ามนี้
ก็มาค่ะ เข้าไปเรื่อยๆนะ
มันนะบอก ก็เป็นไร
อืม
เอาละ
หอดมือซะ
เพื่อสัตว์ออกซื้อเขา ไม่สนละ
พี่น้องคันหวยก่อนพี่น้อง เนาะ
มืออื่นเด้อมืออื่นด้วยไปพี่น้อง
เจอกันมื้ออื่นพี่น้อง บ่ได้ได้ตัวเด็ดตัวดีก็บอกนะเด้อ
พรุ่งนี้รวยไปเลยพี่น้องฝันดีจ้า